สวัสดีค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะแพรมีสอนตัว function ที่ชื่อว่า baht text ไปนะ หน้าที่ของ baht text คือการแปลงข้อมูลที่เป็นตัวเลขแบบนี้ ให้เป็นตัวหนังสือแบบนี้นะคะ แล้วก็มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่ามีแปลงเป็นภาษาอังกฤษไหมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยให้แยกก่อนนะคะว่าถ้าเกิดเป็น function แบบนี้นะคะ baht text เนี่ยเป็น function ดั้งเดิมที่มีมาจาก Excel เลย แต่ว่าถ้าเกิดจะแปลงเป็นแบบเนี้ยนี่ก็หน้าตาการใช้งานก็เป็นแบบ function นะคะ แต่ว่ามันเป็น function ที่แพรวสร้างขึ้นมาเองนะ ตัวเนี้ยเป็น original ของเขามีมาให้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่มีมาให้เนี่ย เราก็สามารถใช้ตัว code VBA เนี่ยสร้าง function ขึ้นมาได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่สร้างขึ้นมาเอง แพรจะสอนทำ2ตัวนะคะ แล้วก็สอน custom นิดหน่อย custom ก็คือปรับเปลี่ยนรูปแบบนิดนึง เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ เอาแบบแรกก่อนนะ จะแปลงเป็นแบบดอลลาร์นะคะ แล้วแพรก็จะสอนแปลงให้เป็นบาทและสตางค์อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ แพรก็จะสอนที่มาของการใช้โค้ดนะคะ ตัวนี้แพรไม่ได้เขียนขึ้นมาเองทั้งหมดนะคะ ที่บอกว่า custom ขึ้นมาหรือว่าสร้างโค้ดขึ้นมาเพื่อทำ function ตัวนี้ แพรเข้าไป search ดูในอินเทอร์เน็ตก่อนนะคะ อันนี้เป็น guideline ให้เพื่อนๆนะคะว่าถ้าเกิดต้องการที่จะหาโค้ดที่เขามีสร้างเอาไว้แล้วเนี่ย เราสามารถใช้ Word ง่ายๆ แบบนี้นะคะแพรก็เขียนว่า convert number to word dollar cent Excel เติมสุดท้ายก็เติม Excel เข้าไปนะคะ มีแปลงเปลิงอะไรเนี่ยก็มีคำว่า convert นะคะ convert number แพรก็ใส่เป็น keyword ไว้แบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีโผล่ขึ้นมา ตัวที่ฮิตฮิตเนี่ยมันก็จะอยู่ข้างบน แพรก็จะเลือกใช้ของตัว support Microsoft นะคะ ที่เป็นของทาง Microsoft เอง แต่ว่าด้านล่างเนี่ยแพรมีเข้าไปดูแล้วของคุณลีลานี้นะคะ ที่เขาบอกว่า convert number no VBA เนี่ย ก็จะเป็นการใช้ function นะคะ ที่ค่อนข้างยาวเขียนเพื่อผูกให้มันเนี่ย convert ออกมาเป็นตัวหนังสือได้อ่ะเพื่อนๆอาจจะลองไปเล่นกันนะคะ แต่ว่าแพรจะใช้วิธีนี้นะคะ เพราะว่าใช้เวลาทำไม่นาน ก็เปิดขึ้นมาดูนะคะ ตัวนี้เขาจะมีโค้ดไว้ให้ เขาก็เขียนบรรยายไว้นิดนึงแหละว่า ตัว function ที่แปลงตัวเลขให้เป็นตัวหนังสือเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่มีนะ ที่เป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะเขาก็เลยถ้าเกิดอยากจะใช้เนี่ยเขาทำ function ที่เป็น spell number ไว้ให้เราแล้ว ตรงนี้เขาก็จะมีวิธีทำนะคะ แพรก็ก๊อปข้อมูลตรงจุดนี้แล้วก็เอาไปใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำพร้อมกันนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นไอเดียว่าถ้าเกิดเวลาเพื่อนๆเนี่ยต้องการ function อันไหนที่มันไม่มีบน Excel เราสามารถ search ดูแบบนี้ เราสามารถก๊อปไปใช้ได้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะมาดูที่แท็บ Developer นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่เปิดใช้งานเนี่ย มันจะไม่มีขึ้นนะ ให้ไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็เลือก Option ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือก Customize Ribbon นะ แล้วก็มาที่แถบด้านขวานะคะ นี่ตรงนี้แล้วก็เลือก ถ้าเกิดของคนที่ยังไม่มีเนี่ย ตรงกล่อง Developer เนี่ยจะไม่มีการติ๊กนะคะ ก็ติ๊กซะ แล้วก็กดโอเค มันก็จะปรากฏตรงนี้เราก็จะสามารถเขียนโค้ด VBA ได้นะคะ ให้เปิดขึ้นมานะ เราก็เลือก Visual Basic เราจะเข้ามาที่หน้าต่างการเขียนโค้ดนะคะ ให้คลิกขวา แล้วก็ Insert Module นะคะ เดี๋ยวเราจะ Copy โค้ดที่เขาให้มาเนี่ยไปใช้งาน ง่ายๆอย่างนี้เลย เขามีโค้ดให้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ Copy มาแปะนะคะ Insert Module แล้วก็มาวางแบบนี้เลย เมื่อก๊อปมาวางแล้วนะคะ โค้ด VBA เนี่ยจะดูง่ายๆว่าตรงไหนเนี่ยมันมีการเขียนผิดนะคะ ให้ดูที่สีแดงๆนะ โค้ดที่เขาให้มาเนี่ยจะมีจุดที่เราต้องแก้ไขอยู่ 2 จุดนะ ก็คือตรงจุดนี้นะคะ เหมือนเขาตั้งใจที่จะขึ้นบรรทัดใหม่แต่ไม่ได้ขึ้นนะคะ เนี่ยเขามีการเคาะ underscore ไว้รอ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่คิดที่จะขึ้นบรรทัดใหม่ก็จะต้องลบก่อนนะคะ ถ้าไม่แก้ไขเนี่ยปล่อยให้มันแดงๆเนี่ยโค้ดก็จะไม่ทำงานนะคะนี่แพรแก้จุดที่ 1 นะ แล้วก็เลื่อนลงมาจะมีอีกจุดหนึ่งตรงนี้ นี่ ให้เอากลับขึ้นไปข้างบนนะคะ จริงๆโค้ดมันติดกันอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะถูกต้องแล้วนะคะโค้ดตัวนี้ก็จะสามารถใช้งานได้ละ แล้วลองมาใช้ดูนะคะ วิธีดูว่าชื่อ function เนี่ยที่เราก๊อปมาเนี่ยมันคือ function นะคะ วิธีดูชื่อ function ให้อ่านอย่างนี้นะคะ การเขียนโค้ดเนี่ยเขาจะเปิดด้วยคำว่า function แล้วก็มีคำว่า spell number นะคะเนี่ยถ้าเกิดเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยเราดูหลังคำว่าหลัง function เนี่ยก็จะเป็นชื่อ function นะคะ วิธีการใช้งานก็แค่กดเท่ากับ แล้วก็ spell เนี่ยพอเรา insert module ที่ชื่อ spell number เข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเรียกใช้มันขึ้นมาได้นะคะ ก็ดับเบิลคลิก แล้วก็ใส่ค่าให้มันจะใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ 20 แบบนี้ก็ได้ มันจะอ่านว่า 20 dollar and no cent นะคะอันนี้จะเป็นการใส่แบบหนึ่ง จะใส่แบบนี้ก็ได้ ไปเชื่อมเซลล์แบบนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็นแบบ standard มาตรฐานที่ทาง Microsoft เขาให้โค้ดเรามานะ เราสามารถที่จะเอามาปรับใช้ได้ เดี๋ยวเราจะเอามาปรับใช้กับตัวที่เป็นบาทไทยนะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษใช้ตัวนี้เนี่ยแหละ ไปที่ VBA นะคะ ที่เราเขียนโค้ดกันมา insert อีกอันนึงนะแพรจะไม่เขียนทับ แล้วก็ insert module ตัวที่ 2 นะคะ เดี๋ยวแพรจะก๊อปโค้ดตัวนี้มาใช้ เพราะว่ามีการแก้ไขข้อมูลบางจุดมาแล้วที่มัน error นะคะ ตัวนี้ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเนาะเราก็จะเปลี่ยนจากดอลลาร์ให้เป็นบาท เซนให้เป็นสตางค์เอาแบบง่ายๆก่อนนะคะ จริงๆ ง่ายๆอย่างเงี้ยแหละก็เอาไปใช้ได้แล้วแหละ วิธีการนะคะแพรจะเปลี่ยนชื่อ function ก่อนเพื่อไม่ให้มันซ้ำกันนะคะ ก็ copy ไว้แล้วก็ Ctrl H นะคะspell number อยากเปลี่ยนเป็นอะไรแพรจะตั้งเป็นบาท text ing ละกันนะ เพราะว่าตัวแรกมันเป็นบาทเทคเนาะแปลงเป็นภาษาไทย นี้แพรก็จะแปลงเป็น B A H T T E X T E N แบบนี้นะคะ บาท text ing แล้วก็ replace all น่าจะมี 2 จุดจุดข้างบนแล้วก็จุดที่ return ค่าข้างล่างนะคะ กดโอเคแล้วถ้าเกิดอยากเปลี่ยนคำว่าดอลลาร์ให้เป็นบาทนะคะ เราก็search คำว่าดอลลาร์เนี่ยดอลลาร์มันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ อ่ะ มาเปลี่ยนตัวดอลลาร์นะคะ ก็กด Ctrl H D O L L A R S เนี่ยมันจะมี 2 ตัว เดี๋ยวแพรเลือกเปลี่ยน 2 ตัวเลยดอลลาร์ S กับดอลลาร์ปกติ ตัวนี้แพรจะเปลี่ยนเป็นบาทนะคะ หลักการง่ายๆ เราใช้ของที่เขาทำออกมาแล้วเนี่ย แต่เราเปลี่ยนจากดอลลาร์เป็นบาท กด replace all นี่มี 11 ที่ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือดอลลาร์ธรรมดา รู้สึกว่าตัวนี้จะอยู่ในคอมเมนต์พวกนี้ อีกตัวหนึ่งเซนนะคะ เปลี่ยนเป็นสตางค์ replace all อีกตัวหนึ่งเซนไม่มี s มี 1 ตัว โอเค บาท text n ของเรานะคะ มาดูซิ ถ้าเราพิมพ์ให้มันอยู่ในโมดูลตรงนี้ เราประกาศ function แล้วเราต้องเรียกใช้ function นี้ได้ พิมพ์เข้าไป พิมพ์ไม่ต้องหมดก็ได้นะคะ เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกละ ก็มาคลุม เห็นไหม หลักการเหมือนกันเลยนะคะ กับตัวที่เป็นดอลลาร์ที่เขาให้เรามาแค่เปลี่ยนจากดอลลาร์เป็นบาทเซนเป็นสตางค์นี้นะคะ แต่แพรจะบอกว่า <laughs> ถ้าเกิดแพรจะใช้เนี่ย ถ้าแพรทำไว้ใช้เอง แพรรู้สึกว่าการอ่านตัวที่เป็น no บาท no สตางค์ที่เป็นศูนย์เนี่ย มันแปลกๆ แพรจะปรับตัวเลขนิดนึงนะคะสำหรับตัวที่มันไม่มีเศษสตางค์เนี่ย แพรก็จะตัดทิ้งเลย ไม่ต้องมาบอกว่า and no สตางค์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัว function พวกนี้เนี่ย มันรองรับแค่ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ถ้าน้อยกว่า 2 ตำแหน่งเนี่ย มันจะไม่อ่านนะคะ อย่างเช่นตัวบาทเทคเนี่ย มันจะอ่านว่า 0 บาทถ้วนแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแพรจะสอน custom อีกนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้เป็นบาทเทค N2 แล้วกัน จะเป็นแบบที่แพรอยากได้ จริงๆมัน custom หรือปรับได้เรื่อยๆนะ อยู่ที่ความต้องการของเรานะคะอันนี้แพรจะทดสอบปรับให้เพื่อนๆดูว่ามันทำได้แบบ ถ้าเราคิดแบบเนี้ยว่าเฮ้ยฉันไม่อยากได้แบบเนี้ยเราก็สามารถปรับสูตรเพิ่มอีกนิดนึง เนี่ยสังเกตไหมว่าแพรไม่ได้ยุ่งกับโครงสร้างของสูตรเลยนะ แพรไม่ได้ลงไปแตะอะไรของเขาเลยนะ แพรเลือกปรับเฉพาะบางตัวนะคะ ที่มันใช้หลักการเดียวกัน เหมือนเราเอามาเข้าแปลภาษาเนี่ยแต่ว่าตัวที่2เนี่ยจะต้องเริ่มปรับนิดนึงละ นิดเดียว <laughs> เป็นโมดูล3นะคะ เดี๋ยวแพรจะก๊อปอันนี้มาใช้ แล้วแพรขอเปลี่ยนชื่อ function นิดนึง เป็น 2 แล้วกันนะคะ v2 แล้วกัน v2 v2 ตัวนี้นะ รู้สึกว่าแพรจะต้องแก้อีกตัวหนึ่ง ขอ search ดูก่อนนะ มีอีกจุดหนึ่ง ตรงนี้ ใช้เป็น Find and Replace แบบตอนแรกก็ได้นะคะ ที่ Replace all จะได้ทำทีเดียว แพรต้องมาเติมตรงนี้ v2 เข้าไป โอเค ตรงนี้แพรแก้แล้วนะคะ ชื่อ function ตัวที่2 สิ่งที่แพรไม่ต้องการนะคะ ก็คือถ้าเกิดตัวเนี้ยมันเป็น0เนี่ย ไม่มีเศษสตางค์เนี่ย ให้เอา no สตางค์ออกนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นตรงเนี้ยก็ไม่ต้องใส่ no บาทอะก็คือเขียนว่า 75 สตางค์ไปเลย อันนี้คือสิ่งที่แพรต้องการนะคะ แพรขอ hide ตรงนี้ สิ่งที่แพรจะแก้นะคะ เราก็เลื่อนมาดูว่าตรงไหนที่มันมีคำว่า no บาท no บาทเนี่ย เคสอันเนี้ยก็คือตัวที่เขาหาออกมาแล้วเนี่ย มันไม่มีบาท เราจะไม่ลบทิ้งนะคะ แพรขอเก็บเอาไว้ ชอบเก็บ แพรจะมาสร้างอีกบรรทัดหนึ่ง ถ้าเกิดจะเก็บเอาไว้เนี่ย ใครเรียน VBA มาจะรู้ว่าให้ใส่ dash อย่างนี้นะคะ มันจะกลายเป็นคอมเมนต์ เป็นคำพูดอะที่ไม่มีผลอะไรกับโค้ด มันจะเป็นตัวเขียวๆแบบเนี้ย แบบเวลาเรา copy โค้ดคนมาใช่ไหม เขาก็จะมีเขียนคำบรรยาย ถ้าเกิดแพรจะเขียนคำบรรยายว่า เฮ้ย โค้ดนี้เราทำอะไรลงไปเนี่ย เราก็จะมาทำที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแพรแชร์ให้นิดนึงนะคะ ตอนที่แพรก๊อปโค้ดตัวนี้มาเนี่ย แพรไม่ได้ศึกษาหมดทั้งยวงทีเดียวนะคะ แพรเลือกที่จะเปลี่ยนเฉพาะบางตัวนะคะ เหมือนอย่างโมดูล2เนี่ย แพรเลือกที่จะเปลี่ยนจากคำว่าดอลลาร์มาเป็นบาท เซนมาเป็นสตางค์ ส่วนตัวเนี้ยแพรก็ดูเจาะลงไปก่อนว่าตัวไหนที่มันมีคำที่แพรไม่ต้องการนะคะ ก็คือ no บาท ถ้าแพรไม่ต้องการให้มันเขียนคำว่า no บาทหรือ no สตางค์เนี่ย แทนที่จะเป็นตัวเนี้ยแพรเลือกใช้การแทนที่นะคะ ถ้ามันเจอตัวนี้เมื่อไหร่เนี่ยแพรมาดู อ๋อ ตรงนี้เนี่ยมัน no บาท เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต้องการให้มัน no บาทเนี่ย เราก็จะลบเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นช่องว่างแทน นี้นะคะ จุดที่ 1 edit 1 เติม dash เข้าไปก็จะเป็น comment ไม่มีผลนะมันจะเป็นสีเขียว จุดที่ 2 นะคะ no สตางค์แพรไม่ต้องการเนี่ย ตัว function นะคะ มันจะมีการเช็คว่าถ้าเกิดตรงนี้มันตัวเลขที่เขาตัดมาแล้วเนี่ยมันเป็นเศษสตางค์ถ้าไม่มีเศษสตางค์เลยให้ทำอะไรบ้าง ถ้าไม่มีเลยเนี่ยเขาจะเขียนให้เขียนคำว่า no สตางค์แบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันมี 1 เขาก็จะบอกว่า and one สตางค์แต่ถ้าตัวอื่นมันก็คือตัวสตางค์ที่เขาตัดทอนมาเป็นตัวหนังสือนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่แพลเล็งไว้แล้วว่าแพลจะตัดตัวนี้ออกขอ copy มา อยากเก็บเอาไว้เป็น original เป็นที่ระลึกถึง <laughs> เป็นนิสัยส่วนตัวของการเขียนโค้ดนะคะ ตัวนี้แพลจะไม่ให้ใส่อะไรเลย เป็นว่างๆ ลบออกไปเลยไม่ได้นะคะ ต้องใส่ฟันหนูครอบแบบนี้ไว้ มันคือไม่กรอกอะไรเลย อ่ะ อันนี้เป็น edit 2 ของแพลนะคะ แล้วไป test สูตรกัน นี่ v2 ของเราก็โผล่มา จริงๆ ตัวนี้แพลก็อยากให้มันเป็นอย่างนี้แหละ ไม่ต้อง no บาท no สตางค์นี่ 1 บาทก็ได้ 1 บาทนะคะ เห็นไหมคะ ตัวที่เป็น no สตางค์เนี่ย ตัวไหนที่ไม่มีสตางค์มันก็จะตัดเหลือแค่ 1 บาท หรือถ้าตัวนี้เนี่ย มันก็เขียนว่า and 75 สตางค์มันเกือบละ เกือบจะใช่อย่างที่เราต้องการแล้ว แต่แพลต้องตัดคำว่า and ออกด้วยนะคะ ตัวนี้ถึงจะสมบูรณ์นะคะ ตัวนี้เนี่ย เวลาเราทำเสร็จเราก็มาตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งว่าเข้า condition ที่เราต้องการหรือเปล่า อย่างตัวนี้ถ้าเป็น0อันนี้ก็คือสิ่งที่แพลต้องการแล้ว แพลไม่ต้องการให้มันโชว์อะไรเลย ให้มันเป็นช่องว่างๆเอาไว้ เพราะส่วนใหญ่เวลาเราเอาไปใช้เนี่ย มันควรจะเป็นพวก invoice หรือว่าเป็นใบเสร็จอะไรเงี้ยที่มันต้องมีตัวเลขอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีกรอกตัวเลขแพลก็อยากปล่อยให้มันเป็นว่างๆอย่างนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดเป็น 1 บาทก็คือ 1 บาท 123 บาท and 34 สตางค์อ่ะอันอื่นโอเค ส่วนใหญ่เนี่ยคือโอเคหมด ยกเว้นตัวที่มี and นำหน้าตรงนี้นะคะแพรก็จะทำเงื่อนไขในการเช็คเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้มันจะมีปัญหาตรงที่เป็นเศษสตางค์นะคะ แพรก็จะมาใส่ if เพิ่มนิดนึง เราก็เลื่อนมาดูว่าตรงไหนที่มันเป็นการเขียนโค้ดที่มันให้คืนค่าเป็นสตางค์นะคะ ก็คือตรงจุดนี้ นี่ select case สตางค์ตัวเนี้ยเขาใช้ select มาเป็นเงื่อนไขไงว่าสตางค์ค่านี้ควรจะให้เป็นตัวหนังสือเขียนแบบไหนนะคะ ตรงจุดนี้ เดี๋ยวแพรจะเขียน If เพิ่มนิดนึงแพรจะทำ if 2 อันนะคะ เพื่อเช็คแต่ก่อนอื่นแพรขอประกาศตัวแปรเพิ่มนิดนึง my number ตัวนี้เป็นตัวเลขที่รับเข้ามานะคะ แล้วก็ my number เนี่ยพอตรวจเช็คแล้วข้างล่างเนี่ยมันเอาไปแปลงไว้เยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นแพรจะขอสร้างตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งนะคะ ori number แล้วกัน แพรจะเก็บค่า my number ค่าแรกไว้ก่อน dim นี่คือต้องประกาศตัวแปรนะคะ อันนี้ใครที่ยังไม่มีพื้นฐานการเขียนโค้ดเนี่ยอาจจะงงๆนิดนึง เพราะแพรเริ่มมีการประกาศตัวแปรแล้ว แต่ไม่ยาก คือเราจะใช้ตัวแปรอะไรมาเก็บค่าข้อมูลเนี่ย เราจะต้องประกาศการใส่ตรงที่ dim เนี่ย มันคือการประกาศตัวแปรนะคะ จริงๆตัวนี้ถ้าเป็นแพรแพรอาจจะต้องใส่เป็น as integer นะ เป็นชนิดของตัวแปรด้วย แต่นี้แพรจะไม่ยุ่งกับโครงสร้างของเขา แพรจะใช้โครงสร้างเดิมๆของเขาอ่ะ แล้วแพรก็จะเก็บค่าเพิ่ม อ่ะ เป็น ori number ที่แพรใส่เข้ามาใหม่ เท่ากับ my number แพรขอเก็บค่าแรกไว้ก่อนว่าตัวเลขที่ใช้แปลงเนี่ย มันคือเท่าไหร่กันแน่ เพราะอย่างที่บอก my number ข้างล่างก็โดนเอาไปทำนู่นทำนี่ยำจนไม่รู้แล้วว่า my number สุดท้ายที่จะเอาไปใช้เนี่ย มันใช่ตัวเลขที่โดนป้อนเข้ามาครั้งแรกหรือเปล่าแพรก็เลยต้องเอามาเก็บไว้ที่ ori number ก่อนนะคะ เพื่อที่แพรจะเรียกใช้ตรงจุดนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเคสสตางค์นะคะแพรจะใส่ if ori number มากกว่าเท่ากับ 1 นะคะนะต้องมากกว่าเท่ากับ 1 ก็คือ 1 หลักขึ้นไปนะคะ ก็จะใช้ and เข้ามาได้มากกว่าเท่ากับ 1 then ค่อยทำอันนี้นะคะ ที่จะมี and คำว่า and ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงนี้มี and ก็คือต้องมากกว่า 1 นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่มากกว่า 1 ล่ะ ก็คือมาใส่ที่ else ตรงนี้ else ต้องปิดด้วย end if เราก็จะก๊อปตรงนี้มาใช้อันนี้ถ้าเกิดใครไม่คุ้นเคยการเขียนโค้ดนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย ถ้าชอบแบบนี้เนี่ยสามารถก๊อปโค้ดไปใช้งานได้เลย หลังจากที่แพลสอนจบนะคะอ่ะตัวนี้ถ้าเกิดมันน้อยกว่า 1 เนี่ย แสดงว่ามันมีแค่เศษสตางค์นะคะ แพลก็จะตัดคำว่า and ออก แค่นี้เอง and ตัวนี้มันเชื่อมตัวนี้อยู่เขาก็เลยใส่ฟันหนูครอบ เพราะฉะนั้นถ้าตัดก็ต้องตัดทั้งยวงตรงนี้สตางค์สองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะ สตางค์ตัวนี้คือเป็นตัวแปร ส่วนตัวนี้เป็นตัวหนังสือนะคะ เขาเอามา and กัน เสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่แพรใส่เพิ่มไปดูซิจะเป็นผลไหม ขอ active มันนิดนึง น่าจะ work แล้วแหละ เห็นไหมอันนี้ก็จะกลายเป็น 25 สตางค์ อันนี้ก็เป็น 75 สตางค์ ได้แบบที่แพรต้องการแล้ว โอเค ไม่มีคำว่า no สตางค์นะคะ อันนี้เป็นตัวที่แพรต้องการก็คือ custom เองนะ อันนี้แพรสอนวิธีไว้แล้ว ถ้าใครอยากปรับให้มันเป็นในรูปแบบที่เราต้องการนะคะ ก็สามารถที่จะเอาโค้ดตรงนี้เนี่ยไป copy แล้วก็ปรับเพิ่มได้นะคะ ถ้าเกิดอยากให้มันเป็นภาษาอื่นก็ทดลองดูนะคะ ว่าเปลี่ยนจากตัวที่เป็นสตางค์ให้เป็นภาษาแบบที่เราต้องการนะคะ ก็ลองดู แล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะคะแพรก็จะมาสอนทำ add in นะคะ add in จะช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องจับโค้ดเลยนะ แพรทำเป็นโค้ดเป็นสำเร็จรูปไว้ให้ทุกคนแค่เพิ่ม add in เข้าไปใน Excel ก็สามารถที่จะเรียกใช้ function พวกนี้ได้เลยทันทีนะคะอดใจรอนิดนึง เดี๋ยวมาสอนทำ add in ให้อีกทีนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ